กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Q-VOB หลังจากในคลิปที่แล้ว เราได้พาทุกคนย้อนกลับไปดูเรื่องราวหายนะทางการสำรวจอวกาศ ที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันอันดุเดือดของสองขั้วมหาอำนาจ ระหว่างสหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็น เราจึงได้เห็นประวัติศาสตร์ของการสูญเสียอันน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับหลายชีวิต และนั่นก็ได้มาซึ่งบทเรียนและการปรับปรุงพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของมนุษยชาติ แต่ไม่ว่าจะแข่งขันกันเอาเป็นเอาตายสักแค่ไหน เชื่อไหมครับว่าวงการอวกาศโลกไม่เคยมีใครเป็นศัตรูที่แท้จริง เพราะเป้าหมายเดียวกันของมหาอำนาจทางอวกาศ ก็คือเพื่อการดำรงอยู่รอดสืบไปของเผ่าพันธุ์มนุษย์ และการปกป้องบ้านหลังเดียวกัน นั่นก็คือโลกใบนี้ที่ทุกคนอาศัยอยู่ร่วมกัน ให้รอดพ้นภัยคุกคามจากนอกโลก และการแสวงหาสถานที่ดำรงเผ่าพันธุ์ใหม่ หากเมื่อวันใดวันหนึ่งในอนาคต มนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกนี้ได้อีกต่อไป Q-VOB คลิปนี้ครับ จะขอพาเพื่อนๆไปพบกับภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการสำรวจอวกาศ แบบหลากรสชาติหลายอารมณ์ ซึ่งก็มีทั้งที่อ้างอิงมาจากเค้าโครงเรื่องจริง บุคคลจริงที่เคยได้ออกปฏิบัติการภารกิจสำคัญ ในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศ จากทั้งสองชาติมหาอำนาจ ทั้งสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต รวมไปถึงอีกหลากหลายเรื่องราว ที่ถูกสร้างสรรค์ปรุงแต่งขึ้นมาจากจินตนาการอันสุดล้ำน่าทึ่ง และสร้างความประทับใจให้กับคอหนังมาแล้วมากมาย เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับ กับ Q-VOB 10 หนังตะลุยอวกาศ 2001 A Space Odyssey ปี 1968 ภาพยนตร์ผจญภัยไซไฟ ผลงานการกำกับของสแตนลีย์ คูบริก ที่ได้ลงมือเขียนบทร่วมกับอาร์เธอร์ ซี คลาร์กเจ้าของบทประพันธ์ที่ถูกนำมาใช้เป็นโครงเรื่องของมหากาพย์ภาพยนตร์ไซไฟอวกาศระดับตำนานเรื่องนี้ครับ เรื่องราววิวัฒนาการของมนุษย์ตั้งแต่อดีตอันไกลโพ้นเมื่อ 4 ล้านปีก่อน เมื่อโมโนลิธแท่นหินสี่เหลี่ยมสีดำปริศนาปรากฏขึ้นบนโลกทำให้เหล่ามนุษย์วานรที่ได้สัมผัสมันเข้า เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป จนต่อมาในปี 2001 มนุษย์ก็ได้มาพบแท่นหินสีดำลึกลับอีกครั้งบนดวงจันทร์ พร้อมกับสัญญาณลึกลับที่มันส่งไปสิ้นสุดยังดาวพฤหัส ทำให้มนุษย์โลกต้องส่งทีมนักบินอวกาศ ออกเดินทางเพื่อไปค้นหาคำตอบยังจุดหมายปลายทางนั้นนำโดยดร.เดฟ โบแมน ผู้บังคับบัญชาการภารกิจ รับบทโดยเคียร์ ดาวเลีย บนยานอวกาศที่ควบคุมด้วยฮาวปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะ ซึ่งเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์รุ่นล่าสุด ที่คอยจัดการระบบทุกอย่างบนยานลำนั้น เพื่อนำพาทีมนักบินอวกาศ ออกปฏิบัติการภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ในการไขความลับแห่งจักรวาลครั้งนี้ 2001 A Space Odyssey แฝงไปด้วยปรัชญามากมาย ชนิดที่เรียกได้ว่าทุกฉากที่ปรากฏบนจอภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เชิงภาพและความหมายเชิงอุปมาอุปไมยที่ชวนให้คนดูพากันตีความไปต่างๆนานาและต้องรับชมซ้ำอีกหลายรอบเพื่อทำความเข้าใจครับ อีกทั้งเทคนิคการถ่ายทำอันน่าทึ่ง ดนตรีประกอบแสนไพเราะ และฉากอันสวยสดงดงามตระการตาที่ถูกเนรมิตขึ้นมาทั้งหมดนั้น ก็น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากกับจินตนาการสุดล้ำซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้เห็นกันในหนังก็ได้กลายมาเป็นเรื่องจริงขึ้นมาในภายหลังจนแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าหนังเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ 50 ปีที่แล้วโดยไม่มีการใช้ CGI เข้าช่วยเลยหากแต่อาศัยการสร้างฉากและโมเดลจำลองขึ้นมาเพื่อถ่ายทำด้วยเทคนิคพิเศษหน้ากล้องทั้งหมดครับ นอกจากนี้ก็ยังเกิดทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมาอีกว่าภารกิจพิชิตดวงจันทร์ของนีลอาร์มสตรองในปี 1969 1 ปีให้หลังจากที่หนังเรื่องนี้ออกฉายนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงที่แอบเอา footage และอุปกรณ์ประกอบฉากของหนังเรื่องนี้ที่ไม่ได้ใช้ออกฉายมาตัดต่อใหม่แล้วปั้นเรื่องโกหกเพื่อหลอกคนทั้งโลก 2001 A Space Odyssey ทำรายได้ไป 65 ล้านเหรียญจากทุนสร้างทั้งหมด 12 ล้านเหรียญซึ่งงบประมาณกว่าครึ่งหนึ่งของหนังเรื่องนี้ก็ได้ถูกทุ่มเทไปกับ Special Effect ในการถ่ายทำเพื่อให้ทุกฉากทุกตอนออกมาสมจริงมากที่สุด หนังยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar ถึง 4 รางวัลก่อนจะคว้าไปได้ 1 รางวัลในสาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมและได้รับการยกย่องให้เป็นหนังไซไฟที่ดีที่สุดจนกลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างหนังไซไฟในยุคต่อๆมาอีกหลายเรื่องครับ Apollo 13 ปี 1995
Many years ago, the great British explorer George Mallory,
ภาพยนตร์ผจญภัยดราม่าผลงานการกำกับของผู้กำกับมากฝีมืออย่างรอนโฮเวิร์ด สร้างจากเรื่องจริงของ 3 นักบินอวกาศบนยาน Apollo 13 ซึ่งประกอบไปด้วยจิมโลเวลรับบทโดยทอมแฮงค์สเฟร็ดเฮสรับบทโดยบิลแพ็กสตัน และแจ็คสวีเกิร์ตรับบทโดยเควินเบคอนที่ได้รับภารกิจให้มุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์อีกครั้งในปี 1970 ภายหลังจากที่นีลอาร์มสตรองเพิ่งขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์เป็นคนแรกในปี 1969 ทำให้ผู้คนทั่วไปหมดความตื่นเต้นและไม่ค่อยให้ความสำคัญในเที่ยวบินสู่ดวงจันทร์ในครั้งนี้มากนัก จนกระทั่งภารกิจตะลุยดวงจันทร์กลับกลายมาเป็นภารกิจกู้ชีวิตเมื่อยานอวกาศที่กำลังมุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์เกิดระเบิดขึ้นกลางอวกาศทำให้ผู้คนแทบทั้งโลกหันกลับมาให้ความสนใจภารกิจนี้ใหม่อีกครั้ง
We got a wicked shimmy up here.
Houston, we are venting something out into space. It's definitely a gas.
ท่ามกลางความช่วยเหลือของจีนคลานส์ผู้อำนวยการการบินในภารกิจนี้รับบทโดยเอ็ดแฮร์ริสที่ต้องระดมมันสมองกับเหล่าเจ้าหน้าที่ที่หอบังคับการบนโลกเพื่อหาวิธีพานักบินอวกาศทั้ง3คนกลับลงมายังโลกอย่างปลอดภัยสู่อ้อมกอดของทั้ง3ครอบครัวที่ได้แต่เพียงเฝ้าภาวนา รอคอยการกลับมาของพวกเขาอย่างใจจดใจจ่อ
Take it up with my husband. He'll be home on Friday.
Apollo 13 เป็นภาพยนตร์เพียงเรื่องเดียวที่ได้มีโอกาสขึ้นไปถ่ายทำบนเครื่องบินไร้แรงโน้มถ่วงรุ่น KC-135 ของ NASA เป็นเวลา 13 วัน ซึ่งเครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินที่สามารถจำลองภาวะไร้น้ำหนักได้ครั้งละประมาณ 23 วินาที ด้วยการบินพุ่งทะยานขึ้นไปที่ความสูง 38,000 ฟุต หรือประมาณ 11.5 กิโลเมตร ก่อนจะดำดิ่งลงไปที่ 15,000 ฟุต หรือราวๆ 4.5 กิโลเมตร จนได้ออกมาเป็นภาพที่สมจริง อย่างที่เราได้รับชมกันในภาพยนตร์ นอกจากนี้รอน โฮเวิร์ดก็ยังได้เนรมิตศูนย์ควบคุมภารกิจของนาซาขึ้นมาใหม่ ในโรงถ่ายทำของ Universal Studio ซึ่งมันก็ออกมาสมจริงมากซะจน ที่ปรึกษาจากนาซาที่เข้ามาช่วยดูแลการถ่ายทำในกองถ่ายนั้น เผลอเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองได้หลุดเข้าไปอยู่ในองค์การนาซาจริงๆ
Houston, we have a problem.
We got a wicked shimmy.
Apollo 13 ทำรายได้ถล่มทลายไปมากถึง 355 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 52 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar ถึง 9 รางวัล ก่อนจะคว้าไปได้ทั้งหมด 2 รางวัลในสาขาบันทึกเสียงยอดเยี่ยมและตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Armageddon ปี 1998
Love is forever.
Will you marry me?
ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยไซไฟผลงานการกำกับของไมเคิลเบย์
What we call a global killer. Nothing would survive.
เรื่องราวของแฮร์รี่นักขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลรับบทโดยบรูซวิลลิสที่ไม่ค่อยจะถูกคอกับเอเจลูกทีมหนุ่มฝีมือดีรับบทโดยเบนแอฟเฟล็กที่ดันมาชอบพอกับเกรซลูกสาวคนสวยคนเดียวของเขารับบทโดยลิฟไทเลอร์
Grace?
Hi, Harry.
ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแฮร์รี่ผู้เป็นพ่อกับเกรซผู้เป็นลูกสาวค่อนข้างจะหมางเมินต่อกัน หายนะเริ่มคลืบคลานเข้าสู่โลกเมื่อจู่ๆทั่วโลกก็ถูกถล่มด้วยอุกกาบาตไฟ แดนทรูแมนผู้อำนวยการองค์การนาซารับบทโดยบิลลี่บ๊อบทอนตันได้พบว่าโลกเหลือเวลาอีกเพียง 18 วันเท่านั้นก่อนที่จะถูกทำลายล้างด้วยดาวหางขนาดใหญ่เท่ากับรัฐเท็กซัสที่กำลังพุ่งตรงดิ่งลงมายังโลก ทางเดียวที่จะหยุดยั้งวันโลกาวินาศที่กำลังจะมาถึงนี้ได้ก็คือการขึ้นไปฝังหัวระเบิดนิวเคลียร์ที่แกนกลางของดาวหางดวงนี้เพื่อระเบิดให้มันแยกออกเป็นสองส่วนและเคลื่อนผ่านโลกไป ซึ่งผู้ที่จะทำภารกิจนี้ได้จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขุดเจาะเท่านั้นและแดนทรูแมนก็ได้เลือกทีมของแฮร์รี่ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นทีมขุดเจาะน้ำมันเบอร์หนึ่งของโลก
Deeply hero stuff.
แฮร์รี่และลูกทีมทั้งหมดมีเวลาฝึกฝนเพื่อใช้ชีวิตบนอวกาศเพียง 12 วันเท่านั้น ก่อนจะออกเดินทางสู่อวกาศ เพื่อทำภารกิจกู้โลกครั้งสำคัญนี้ให้สำเร็จ Armageddon ได้รับอนุญาตจากองค์การนาซาเข้าไปถ่ายทำยังสถานที่จริงหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นฉากใต้น้ำขนาด 65 ล้านแกลลอน ลึก 40 ฟุต ที่นาซาใช้สำหรับฝึกนักบินอวกาศในสภาวะไร้น้ำหนัก ที่บรรดานักแสดงได้สวมชุดอวกาศของจริง มูลค่าชุดกว่า 10 ล้านเหรียญเข้าถ่ายทำฉากนี้ รวมไปถึงฉากที่ทีมนักบินอวกาศกำลังเดินไปขึ้นกระสวยอวกาศนั้น ทีมงานก็ได้รับอนุญาตเป็นเวลาสั้นๆ ไม่กี่นาที ให้เข้าไปถ่ายทำยังฐานปล่อยยานที่มีกระสวยอวกาศจริงติดตั้งอยู่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปล่อยยานในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยมีข้อแม้ว่าห้ามไม่ให้ใครเหยียบย่างเข้าไปภายในตัวยานอย่างเด็ดขาด
Billy Bob Thornton.
Armageddon กวาดรายได้ไปอย่างถล่มทลายถึง 553 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 140 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar ถึง 4 สาขา ได้แก่รางวัลเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม รางวัลบันทึกเสียงยอดเยี่ยม รางวัลลำดับเสียงยอดเยี่ยม และรางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ในบทเพลงรักซึ้งๆ สุดฮิต อย่าง I Don't Want to Miss a Thing ของวงฮาร์ดร็อกในตำนานอย่าง Aerosmith แต่ก็พลาดรางวัลไปทั้งหมดครับ Space Cowboys ปี 2000
Once upon a time, four of the best pilots in the U.S. Air Force.
ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยระทึกขวัญ เรื่องราวของสี่นักบินทดสอบชั้นนำของกองทัพอากาศ ในปี 1958 ที่พร้อมจะรับใช้ประเทศในฐานะชาวอเมริกันกลุ่มแรกที่ได้ทะยานออกสู่อวกาศ แต่ความฝันของพวกเขาก็ต้องสลายไป เมื่อองค์การนาซาเข้ามามีบทบาทในภารกิจสำรวจอวกาศ แทนที่กองทัพอากาศที่ทั้งสี่คนสังกัดอยู่ หลังจากเวลาล่วงเลยไปกว่า 40 ปี เมื่อไอคอน ดาวเทียมสื่อสารรุ่นเก่าของรัสเซีย เริ่มเดินทางเบี่ยงออกนอกเส้นทางโคจรรอบโลกทำให้แฟรงค์วิศวกรผู้ออกแบบดาวเทียมไอคอน รับบทโดยคลินต์ อีสต์วูดถูกเรียกตัวเข้ามาที่นาซาเพื่อช่วยทำภารกิจกู้โลก ด้วยการออกเดินทางสู่อวกาศ และขึ้นไปซ่อมระบบดาวเทียมไอคอน ก่อนที่มันจะตกลงสู่ชั้นบรรยากาศโลก เนื่องจากว่าเขาเป็นทีมผู้ออกแบบดาวเทียมเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่
And your entire crew will have to meet the exact
พร้อมด้วยทีมนักบินเพื่อนเก่ารุ่นเก่าทั้ง 3 คน อย่างฮอครับบทโดยทอมมี่ลีโจนส์ เจอรี่รับบทโดยเดอร์นัลซุตเทอร์แลนด์ และแทงค์รับบทโดยเจมส์การ์เนอร์ ที่ได้รับโอกาสมาสานฝันสู่อวกาศอีกครั้งในวัยเกษียณ โดยในเรื่องนี้คลินต์ อีสต์วูดก็ได้โชว์ฝีมือการกำกับควบคู่ไปกับการ produce แถมพ่วงด้วยบทนักแสดงนำในเรื่องอีกด้วย ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากองค์การนาซารวมไปถึงข้อเสนอที่สามารถให้นักแสดงและทีมงานขึ้นไปถ่ายทำกันบนเครื่องบินไร้แรงโน้มถ่วง รุ่น KC-135 ของ NASA ได้ เพื่อความสมจริงของฉากไร้แรงโน้มถ่วงในเรื่อง เหมือนเช่นที่ทีมหนัง Apollo 13 ก็ได้เคยใช้บริการเครื่องบินลำนี้มาก่อนแล้ว แต่เมื่อคำนึงถึงอายุของเหล่านักแสดงนำทั้ง 4 ซึ่งก็รวมถึงตัวเองด้วยแล้วคลินต์ อีสต์วูดก็จำใจต้องปฏิเสธข้อเสนอนี้ไป เพราะเกรงว่าจะทำให้แก๊งดารารุ่นเดอะล้มป่วยไป จนไม่สามารถถ่ายทำกันต่อได้ครับ Space Cowboy ทำรายได้ไป 128 ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง 65 ล้านเหรียญ และยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar 1รางวัล ในสาขาลำดับเสียงยอดเยี่ยม แต่ก็พลาดรางวัลนี้ไป
You know, I thought this was gonna be hard.
Moon ปี 2009 ภาพยนตร์ดราม่าลึกลับไซไฟ เรื่องราวแห่งโลกอนาคตในปี 2035 เมื่อทรัพยากรพลังงานบนโลกกำลังจะหมดสิ้นไป ทำให้มนุษย์ต้องออกแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่จากนอกโลก โดยมีแซม นักบินอวกาศที่เข้ามาทำภารกิจ ขึ้นไปประจำยังสถานีอวกาศบนดวงจันทร์เพียงลำพัง เป็นเวลาถึง 3 ปี เพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานฮีเลียม 3 และทยอยส่งกลับมายังโลก รับบทโดยแซม ร็อกเวลล์ ท่ามกลางภารกิจอันแสนยาวนานและเปล่าเปลี่ยว แซมมีเพียงเกอร์ตี้คอมพิวเตอร์อัจฉริยะที่คอยช่วยเหลือเขาบนอวกาศ และยังเป็นเพื่อนยามเหงาคนเดียวของเขาอีกด้วย ให้เสียงโดยเควิน สเปซี่
Good morning, Sam.
We got a live one on Mark.
แต่แล้วเพียง2 สัปดาห์ก่อนที่สัญญาการทำงาน 3 ปีอันแสนเหงาของแซมกำลังจะสิ้นสุดลง พร้อมกับการได้กลับไปเจอหน้าภรรยาและลูกสาวที่เขารัก แซมก็ได้รับอุบัติเหตุจนสลบไป ก่อนจะตื่นขึ้นมาพบกับความจริงอันน่าตกใจว่า เขาไม่ใช่มนุษย์เพียงคนเดียวบนดวงจันทร์อันเวิ้งว้างแห่งนี้ หากแต่ยังมีตัวเขาอีกคนหนึ่งอยู่ที่นั่นด้วย
Do you remember?
Where am I?
I'm happy to see you again.
Moon เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องยาวเรื่องแรกของผู้กำกับหน้าใหม่สัญชาติอังกฤษอย่างดันแคน โจนส์ลูกชายแท้ๆของนักร้องชื่อดังเดวิดโบวีอีกทั้งยังได้ลงมือเขียนบทเองอีกด้วย โดยดันแคนได้แรงบันดาลใจหลายอย่างมาจากภาพยนตร์ไซไฟสุดคลาสสิกเรื่อง 2001 A Space Odyssey ในหลายๆฉาก ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์อัจฉริยะอย่างเกอร์ตี้รวมไปถึงดนตรีคลาสสิกที่ถูกนำมาใช้บรรเลงประกอบอยู่ในหนัง Moon ทำรายได้ไป 9 ล้านเหรียญจากทุนสร้างเพียง 5 ล้านเหรียญและถ่ายทำเสร็จสิ้นภายในเวลาเพียง 33 วัน ด้วยงบประมาณอันจำกัดนี้ทำให้ดันแคนเลือกสร้างแบบจำลองขนาดเล็กขึ้น แล้วนำมาผสมผสานกับเทคนิคพิเศษในการถ่ายทำแทนการใช้แอนิเมชันหรือ CGI ซึ่งมีราคาสูงกว่ากันถึงกว่า 10 เท่า อีกทั้งยังมีการหยิบยืมจากฉากภาพยนตร์ไซไฟเรื่องอื่นที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ในสตูดิโอก่อนจะนำมันมาดัดแปลงใช้ใหม่ในหนังเรื่องนี้อีกด้วย
Creating whole one of the things we decided.
ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้นก็ดูสวยงามตระการตาไม่แพ้ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องอื่นๆเลย นอกจากนี้ Moon ก็ยังได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากทั้งนักวิจารณ์และคนดูด้วยพล็อตเรื่องที่ชวนติดตาม ซึ่งแม้ว่าจะมีนักแสดงหลักเพียงคนเดียวออกมาใช้เดี่ยวเกือบตลอดทั้งเรื่อง แต่ด้วยฝีมือการแสดงของแซม ร็อกเวลล์เขาก็สามารถสะกดผู้ชมเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัดตลอดระยะเวลา 97 นาที Gravity ปี 2013
Explorer, this is Houston.
ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าไซไฟจากผลงานของผู้กำกับอัลฟอนโซ กัวรอน เรื่องราวของทีมนักบินอวกาศกลุ่มหนึ่ง ที่ได้เดินทางออกไปปฏิบัติภารกิจซ่อมบำรุงกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล แต่พวกเขาก็ต้องพบกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ได้ฆ่าชีวิตเพื่อนร่วมทีมไปจนเกือบหมด
Explorer's been hit. Explorer, do you read? Explorer!
เหลือเพียงแต่ดร.ไรอันวิศวกรทางการแพทย์ที่เพิ่งขึ้นสู่อวกาศเป็นครั้งแรกรับบทโดยแซนดรา บูลล็อก และแมทนักบินอวกาศมากประสบการณ์ตำแหน่งผู้บัญชาการภารกิจครั้งนี้รับบทโดยจอร์จ คลูนีที่ต้องลอยเคว้งคว้างอยู่ในห้วงอวกาศอันเวิงว้าง ทั้งสองต้องรีบหาทางเอาชีวิตรอดเพื่อกลับลงสู่พื้นโลกโดยเร็วที่สุดในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงอันสิ้นหวังพร้อมกับเชื้อเพลิงและออกซิเจนที่กำลังจะหมดลงในไม่ช้า Gravity โดดเด่นด้วยการถ่ายทำแบบ long take หรือการถ่ายทำแบบต่อเนื่องโดยไม่มีการแทรกฉากอื่นเข้ามาคั่นจังหวะที่ช่วยให้ผู้ชมเกิดอารมณ์ร่วมเสมือนได้หลุดเข้าไปเป็นนักบินอวกาศอีกคนที่กำลังร่วมเผชิญชะตากรรมอยู่ในอวกาศด้วยกัน โดยเฉพาะฉากเปิด long take ความยาว 12 นาทีครึ่งอันยิ่งใหญ่ตระการตาที่ต้องใช้เวลาในการ render กราฟิกด้วยคอมพิวเตอร์นานถึง 3 เดือนจนแม้แต่ผู้กำกับชื่อดังอย่างเจมส์ แคเมรอนยังต้องยกย่องว่า Gravity คืองานถ่ายภาพอวกาศที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกภาพยนตร์ Gravity กวาดรายได้ไปอย่างถล่มทลายถึง 722 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 100 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar มากถึง 10 รางวัลก่อนจะคว้าไปได้ถึง 7 รางวัลในสาขากำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยมดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมลำดับเสียงยอดเยี่ยมบันทึกเสียงยอดเยี่ยมเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมและผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมซึ่งเป็นรางวัล Oscar ตัวแรกที่ผู้กำกับมากฝีมืออย่างอัลฟอนโซ กัวรอนคว้าไปครองได้สำเร็จครับ
Thanks to the Academy. Like any other human endeavor, making a film.
Interstellar ปี 2014
We used to look up in the sky and wonder at our place in the stars.
ภาพยนตร์ผจญภัยดราม่าไซไฟ
Now we just look down
ผลงานการกำกับและ เขียนบทของผู้กำกับไอเดียสุดล้ำ
and worry about We count these moments as our proudest achievements.
คริสโตเฟอร์ โนแลน เรื่องราวของคูเปอร์อดีตวิศวกรวิทยาศาสตร์และนักบินจากองค์การนาซาที่หันมาทำไร่อยู่กับครอบครัวและลูกทั้งสองรับบทโดยแมทธิว แมคคอนาเฮ
Accomplishments cannot be behind us.
What are you gonna do with it?
เมื่อทุกอย่างบนโลกกำลังจะจบสิ้นลงตามวัฏจักรแห่งจักรวาลมนุษยชาติกำลังจะต้องเผชิญกับความยากแค้นขาดแคลนอาหารและต้องเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆนานาโดยไม่เหลือทางออกสำหรับการกอบกู้โลกด้วยวิธีใดอีกต่อไปแล้วหนทางในการแก้ปัญหาจึงมีเพียงทางเลือกเดียวนั่นก็คือการออกค้นหาดาวดวงใหม่สำหรับมนุษย์ คูเปอร์ตัดสินใจเข้าร่วมทีมนักสำรวจของนาซาเพื่อเดินทางข้ามสู่กาแล็กซีอันไกลโพ้นพร้อมกับการต้องลาจากครอบครัวและลูกๆเพื่อไปทำภารกิจที่ไม่รู้ปลายทางว่าอยู่ห่างไกลเพียงใด ไม่มีอะไรรับรองความสำเร็จและไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำว่าจะได้กลับมายังโลกอีกหรือไม่ การเดินทางข้ามผ่านห้วงเวลาแห่งมิติผ่านรูหนอนที่ซึ่งเป็นเพียงหนทางเดียวของความอยู่รอดเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์มนุษยชาติและเหนือสิ่งอื่นใดนั้นก็คือเพื่อลูกๆอันเป็นที่รักของคูเปอร์นั่นเอง ในหนังเรื่องนี้ครับโนแลนก็ต้องทำงานอย่างใกล้ชิดร่วมกับคีป ธอร์นนักฟิสิกส์สาขาฟิสิกส์โน้มถ่วงและนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์เจ้าของรางวัลโนเบลปี 2017 เพื่อให้แน่ใจว่าภาพรูหนอนและสัมพันธภาพใน Interstellar มีความถูกต้องที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หนังได้รับการยกย่องจากทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ด้านความถูกต้องทางวิทยาศาสตร์ในการอธิบายหลุมดำและรูหนอนรวมถึงการใช้แรงโน้มถ่วงในหนังได้อย่างยอดเยี่ยม และอาจกล่าวได้ว่า Interstellar ได้สร้างมาตรฐานใหม่สำหรับภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์สืบต่อเนื่องไปอีกหลาย ปี
We got this far, farther than any human in history.
Well, not far enough.
Interstellar คว้ารายได้ไป 701 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 165 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar ถึง 5 รางวัลก่อนจะคว้าชัยชนะไปได้ 1 รางวัลในสาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม
Today I'm the age you were when you left.
The Martian ปี 2015
I guarantee you
ภาพยนตร์ผจญภัยดราม่าไซไฟ
that at some point, everything's going to go south on you.
ผลงานการ กำกับของริดลีย์ สกอต
Ares 3 mission site on Mars.
เรื่องราวของมาร์คนักบินอวกาศที่กำลังปฏิบัติภารกิจสำรวจดาวอังคารกับเพื่อนร่วมทีมรับบทโดยแมตต์ เดมอน
And we had no choice but to abort the mission.
แต่ทีมกลับเจอ พายุรุนแรงจนเขาต้องถูกทิ้งเอาไว้เบื้องหลังเนื่องจากเมลิซาผู้บังคับบัญชาการหญิงของทีมได้สันนิษฐานว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วรับบทโดยเจสสิก้า
During the evaluation,
แชสเทน
We die.
Do you realize how crazy this is?
Let's go get our boy. And if we mess up,
แต่มาร์คก็รอดชีวิตมาได้และพบว่าตัวเองได้ติดอยู่ บนดาวเคราะห์
Now you can either accept that
ดวงนี้เพียงลำพังด้วยเสบียงเพียงเล็กน้อยที่เหลืออยู่
or you can get to work.
เขาต้องหาวิธีส่งสัญญาณให้โลกรับรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ทั้งยังต้องใช้สติปัญญาไหวพริบและความรู้ทั้งหมดที่มีหาทางดำรงชีวิตให้อยู่รอดก่อนที่ความช่วยเหลือซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า 140 ล้านไมล์จะเดินทางมาถึง
Surprise.
ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงอย่างนาซาเข้ามาคอยให้คำปรึกษาและให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางในอวกาศและบนดาวอังคารโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด
We've got an incoming message.
ๆบวกกับงานโปรดักชั่นสุดอลังการที่ดูสมจริงยิ่งใหญ่ตระการตา The Martian ทำรายได้ไป 630 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 108 ล้านเหรียญและถ่ายทำเสร็จสิ้นในเวลาเพียง 72 วัน หนังยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar ถึง 7 รางวัล รวมไปถึงรางวัลใหญ่ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม และนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากการแสดงแบบฉายเดี่ยวของแมตต์เดมอนที่โดดเด่นและชวนติดตามไปตลอดทั้งเรื่อง แต่ The Martian ก็พลาดรางวัลไปทั้งหมดครับ
Tell my family that I never stop fighting to make it home.
Salyut-7 ปี 2017 มากันที่เรื่องราวจากฟากคู่แข่งอย่างโซเวียตกันบ้างนะครับ กับภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริงของสถานีอวกาศไร้คนขับ Salyut-7 ที่หยุดตอบสนองต่อคำสั่งจากศูนย์ควบคุมไปเฉยๆ พร้อมกับปิดระบบของตัวเองทั้งหมดลงในปี 1985
Да, все верно. Свет шел из ниоткуда.
ความภาคภูมิใจทางวิศวกรรมอวกาศของชาติโซเวียต ที่กำลังจะร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า นอกจากจะเป็นการทำลายภาพลักษณ์ครั้งใหญ่ของชาติแล้ว มันก็ยังเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดหายนะครั้งเลวร้าย ที่จะฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมหาศาลบนโลกอีกด้วย หากว่า Salyut-7 ร่วงหล่นลงสู่พื้นที่มีประชากรอยู่อย่างหนาแน่น อีกทั้งโซเวียตก็ยังหวาดระแวงว่าสหรัฐอเมริกาจะมาขโมยสถานีอวกาศที่กำลังดิ่งลงสู่พื้นนี้ไป พร้อมกับความลับมากมายที่ถูกเก็บอยู่ในนั้น สหภาพโซเวียตจึงต้องส่งสองนักบินอวกาศวลาดิเมียร์ ฟิโอโดรอฟ รับบทโดยวลาดิมีร์ วิโดวิเชนคอฟ และวิกเตอร์ อัลโยคิน รับบทโดยพาเวล เดเรฟเยนโก ขึ้นไปตรวจสอบและทำการซ่อมแซมสถานีอวกาศ Salyut-7 ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหายนะอันน่าเศร้าขึ้น
Привет, дочь.
ภารกิจสุดท้าทายที่ไม่มีใครในประวัติศาสตร์เคยทำมาก่อน กับการเทียบท่ายานพาหนะที่ล่องลอยเคว้งคว้างอย่างไร้การควบคุมในอวกาศ
А ты скоро вернешься?
Станция подачи кислорода сгорела.
แม้ว่า Salyut 7 จะทำรายได้ไปแค่เพียง
Дышать нечем.
3 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 6.8 ล้านเหรียญเนื่องจากหนังไม่ได้เข้าฉายในหลายประเทศเหมือนกับหนังฮอลลีวูดแต่เมื่อเทียบกับภาพยนตร์อวกาศฟอร์มยักษ์จากฟากฝั่งฮอลลีวูดที่ทุ่มทุนสร้างกันไปกว่า100 ล้านเหรียญต่อเรื่องแล้ว Salyut 7 ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จอันน่าทึ่งของรัสเซียที่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสามารถในการสร้างภาพยนตร์อวกาศของพวกเขานั้นก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าใครเลยทั้งด้านงานภาพ Special Effect CGI งาน production เนื้อเรื่องที่ชวนติดตามแม้จะมีการเสริมแต่งความดราม่าเข้าไปบ้างตลอดจนฝีมือการแสดงอันยอดเยี่ยมของเหล่านักแสดงที่ส่งให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งในหนังท่องอวกาศที่คอหนังไม่ควรพลาดครับ First Man ปี 2018 ภาพยนตร์ชีวประวัติดราม่าสร้างจากเรื่องจริงของมนุษย์คนแรกของโลกที่ได้ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ เบื้องหลังภารกิจบรรลือโลกกับเรื่องราวส่วนตัวเบื้องลึกของผู้ชายที่ชื่อ
The most important thing that's ever happened for a very long time.
นีลอาร์มสตรอง นักบินอวกาศชาวอเมริกันในตำนานกับเส้นทางสู่การเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ลงเหยียบบนดวงจันทร์รับบทโดยไรอัน กอสลิง
Be an adventure.
First man to walk on the moon. That'd be something.
ความโศกเศร้า การสูญเสียระหว่างทางที่เขาต้องเห็นเหล่าเพื่อนนักบินอวกาศหลายชีวิต ต้องพลีชีพลงไปในหลายภารกิจสำคัญของนาซาที่ทำให้นีลกลายเป็นคนเย็นชา เก็บความรู้สึกและปิดกั้นตัวเองจากผู้คนรอบข้าง
In many ways, may hold the key to our future on Earth.
ท่ามกลางการแข่งขันทางด้านอวกาศอันดุเดือด ระหว่างสหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียต จนกระทั่งนีลได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการในภารกิจ Apollo 11 หนึ่งในภารกิจที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศ
That thing that we did in space made us
ภายใต้ความหวาดกลัวของเจเน็ตภรรยาของเขาว่าภารกิจในครั้งนี้จะพรากสามีอันเป็นที่รักไปจากเธอและลูกๆตลอดกาลรับบทโดยแคลร์ฟอย
Do you question whether the program's worth the cost in money and
ภาพยนตร์เรื่อง นี้ เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของผู้กำกับเจ้าของรางวัล Oscar เดเมียน ชาเซล กับพระเอกหนุ่มไรอัน กอสลิงหลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามจากภาพยนตร์เพลงลาลาแลนด์ที่สามารถคว้า Oscar กลับบ้านไปมากถึง 6 ตัว หนังจะพาเราไปพบกับชีวิตอีกแง่มุมหนึ่งของนีล อาร์มสตรองที่ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ใครหลายคนคิด กับอีกหลายภารกิจที่เขาเคยผ่านมาก่อนหน้านั้น ความทุ่มเทและไม่ยอมแพ้จนยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป้าหมายอันสูงสุด ในการสร้างตำนานมนุษย์คนแรกที่จะเป็นที่จดจำและถูกกล่าวถึงต่อไปอีกนานแสนนาน
Can we help decide whether this new ocean will be a sea of peace?
First Man ทำรายได้ไป 105 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 59 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar 4 รางวัล ก่อนจะคว้าไปได้ 1 รางวัลในสาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม
To want to know what's out there.
Unbelievable.
และทั้งหมดนี้ครับก็คือ 10 หนังตะลุยอวกาศ หลากหลายรสชาติในโลกภาพยนตร์ ที่ Q-VOB ได้คัดสรรมาให้แฟนๆได้ลองหามาชมกันนะครับ ยังมีหนังอวกาศในดวงใจอีกมากมาย ที่ยังไม่ถูกหยิบยกมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากแนะนำหนังเรื่องอื่นเพิ่มเติม หรือชื่นชอบหนังเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจกับ 10 หนังตะลุยอวกาศ ชมคลิปนี้จบแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Q-VOB ก็อย่าลืมกด Follow ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ